จังหวัดตรังพบผู้ติดเชื้อตรวจยืนยันออกมาเป็นบวก1คนนะครับมีความเชื่อมโยงกับตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครขณะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ประกาศปิดเรียนครับหลังจากบุคลากรติดเชื้อผู้สัมผัสใกล้ชิดมากกว่า120คนผลตรวจเชื้อเป็นลบแต่ก็ยังกักตัวสังเกตอาการ14วันครับ ทีมผู้บริหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่แถลงข่าวพบบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยติดเชื้อโควิด -19 เป็นการติดเชื้อจากภายนอกหลังสอบสวนโรคพบผู้สัมผัสใกล้ชิดความเสี่ยงสูงที่เป็นนักศึกษา119คนและบุคลากรอีก9คนไม่พบเชื้อนะครับแต่ก็ยังต้องกักตัว14วัน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเฝ้าติดตามอาการระหว่างกักตัวต้องตรวจหาเชื้อซ้ำอีก2ครั้งพร้อมระบุว่าขณะนี้ผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วในจังหวัดสงขลามี2คน
แพร่ระบาด เพิ่มเติมแต่อย่างใดคงมีเพียงท่านเดียวที่ติดเชื้อมาจากข้างนอกส่วนผู้เกี่ยวข้อง ที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือบุคลากรนะครับก็ไม่ปรากฏว่ามีผลการติดเชื้อแต่อย่างใดตรงนี้ก็อยากย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามอปลอดภัยนะครับไม่มีการแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใดนะครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์ลีธนาพรคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่าโรงพยาบาลมีความพร้อมในการดูแลประชาชนและโรงพยาบาลอื่นๆโดยผู้ป่วยสามารถเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลได้ตามปกตินะครับแต่ต้องผ่านกระบวนการคัดกรอง ส่วนมาตรการของมหาวิทยาลัยถึงแม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อแต่ก็ยังประกาศปิดเรียนใช้วิธีการเรียนออนไลน์แทนอย่างน้อย14วันเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ทำให้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานักศึกษาในหอพักทยอยกันเดินทางกลับบ้านครับ
ป้องกันแบบ เข้าลิฟต์ฉีดสเปรย์แล้วก็ใส่แมส ปกติแบบ ก่อนหน้านี้ที่ซาซามันก็ ถอดบ้างแบบมันก็
ตอนนี้ต้องกลับมาเข้ม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้องกลับมาเข้มแล้วก็มาตุนแมสอีก ค่ะ
ที่จังหวัดกระบี่นายแพทย์ บุญกิติชัยพันธ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่นะครับเปิดเผยว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยืนยันผลตรวจเป็นบวกเพิ่ม2คนเป็นเด็กหญิงวัย4ขวบและชายอายุ29ปีทั้ง2คนเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดเชื่อมโยงกับกลุ่มบิ๊กไบค์ที่เข้าร่วมงานที่เกาะลันตา ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพื่อหาผู้สัมผัสใกล้ชิดคนในครอบครัวและนักเรียนร่วมโรงเรียนเดียวกันจะเก็บสารคัดหลั่งไปตรวจหาเชื้อทำให้กระบี่มีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่6คน ส่วนที่จังหวัดตรังครับพบผู้ติดเชื้อ 1 คนเชื่อมโยงกับตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคทั้งครอบครัว รวมทั้งผู้โดยสารที่เดินทางด้วยเครื่องบินกรุงเทพตรังเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม โดยเฉพาะผู้โดยสารใน 2 แถวด้านหน้าและด้านหลังของผู้ติดเชื้อ ให้ติดต่อเข้ารับการตรวจเพาะเชื้อและกักตัว 14 วันครับ